ไฟฟ้าไปแรงแรงกลองจังหวะมันโซโล
สวัสดีครับ ในเวลานี้เราจะมาเปรียบเทียบ ศักยภาพของกองทัพสหรัฐอเมริกา vs EU เวลานี้เราจะมาดูว่า ศักยภาพของสหรัฐอเมริกากับ EU นั้นจะแตกต่างกันอย่างไร งบกลาโหม สหรัฐอเมริกา 831.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ EU 410 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ทหารประจำการ สหรัฐอเมริกา 1,328,000 นาย EU 1,700,000 นาย ทหารสำรอง สหรัฐอเมริกา 799,500 นาย EU 2,420,909 นาย กองทัพบก รถถัง สหรัฐอเมริกา 4,657 คัน EU 5,104 คัน รถหุ้มเกราะ สหรัฐอเมริกา 360,069 คัน EU 560,680 คัน รถ IFV สหรัฐอเมริกา 8,690 คัน EU 9,892 คัน รถ APC สหรัฐอเมริกา 16,441 คัน EU 58,620 คัน รถ MIP สหรัฐอเมริกา 12,127 คัน EU 11,315 คัน ปืนใหญ่อัตราจร สหรัฐอเมริกา 1,595 คัน EU 2,247 คัน ปืนใหญ่ล่าจุง สหรัฐอเมริกา 1,267 กระบอก EU 5,031 กระบอก จรวดหลายลำกล้อง สหรัฐอเมริกา 694 คัน EU 668 คัน กองทัพเรือ เรือรบทั้งหมด สหรัฐอเมริกา 472 ลำ EU 2,213 ลำ เรือบรรทุกเครื่องบิน สหรัฐอเมริกา 11 ลำ EU 4 ลำ เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ สหรัฐอเมริกา 9 ลำ EU 3 ลำ เรือฟริเกต สหรัฐอเมริกา ไม่มี EU 95 ลำ เรือคอร์เวต สหรัฐอเมริกา 23 ลำ EU 32 ลำ เรือพิฆาต สหรัฐอเมริกา 75 ลำ EU 14 ลำ เรือดำน้ำ สหรัฐอเมริกา 64 ลำ EU 51 ลำ เรือตรวจการ สหรัฐอเมริกา 5 ลำ EU 548 ลำ เรือทุ่นระเบิด สหรัฐอเมริกา 8 ลำ EU 149 ลำ กองทัพอากาศ อากาศยานรบทั้งหมด สหรัฐอเมริกา 13,209 ลำ EU 6,270 ลำ เครื่องบินรบ สหรัฐอเมริกา 1,958 ลำ EU 1,489 ลำ เครื่องบินรบสมรรถนะสูง สหรัฐอเมริกา 1,854 ลำ EU ไม่มีข้อมูล เครื่องบินอเนกประสงค์ สหรัฐอเมริกา 1,193 ลำ EU 962 ลำ เครื่องบินโจมตี สหรัฐอเมริกา 896 ลำ EU 326 ลำ เครื่องบินภารกิจพิเศษ สหรัฐอเมริกา 695 ลำ EU 209 ลำ เครื่องบินฝึก สหรัฐอเมริกา 2,648 ลำ EU 1,322 ลำ เครื่องบินเติมน้ำมัน สหรัฐอเมริกา 606 ลำ EU 48 ลำ เครื่องบินทิ้งระเบิด สหรัฐอเมริกา 153 ลำ EU ไม่มี เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน สหรัฐอเมริกา 20 ลำ EU ไม่มี เครื่องบินแอร์แวกสหรัฐอเมริกา 32 ลำ EU 65 ลำ เครื่องบินลาดตระเวน สหรัฐอเมริกา 128 ลำ EU 87 ลำ เครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ สหรัฐอเมริกา 15 ลำ EU 38 ลำ เครื่องบินขนส่ง สหรัฐอเมริกา 957 ลำ EU 462 ลำ เฮลิคอปเตอร์ สหรัฐอเมริกา 5,737 ลำ EU 2,939 ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตี สหรัฐอเมริกา 1,000 ลำ EU 358 ลำ โดรน UAV สหรัฐอเมริกา 5,000 ลำ EU 1,000 ลำ กองกำลังนิวเคลียร์ อาวุธนิวเคลียร์ สหรัฐอเมริกา 5,500 ลูก EU 300 ลูก อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ สหรัฐอเมริกา 5,198 ลูก EU 200 ลูก อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธี สหรัฐอเมริกา 230 ลูก EU 90-100 ลูก ICBM สหรัฐอเมริกา 405 ลูก EU ไม่มี SLBM สหรัฐอเมริกา 336 ลูก EU 64 ลูก EU มีความได้เปรียบในด้านจำนวนของกำลังพล กองทัพบก กองทัพเรือ ส่วนสหรัฐอเมริกามีความได้เปรียบในด้านจำนวนของกองทัพอากาศ กองกำลังนิวเคลียร์ และงบกลาโหม แล้วเพื่อนๆ คิดว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการเปรียบเทียบแสนยานุภาพของกองทัพสหรัฐอเมริกา vs EU ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ